ก่อนสงกรานต์ใช่ไหม สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี FC ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ทางแฟนเพจนะครับ ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถรุ่นดัมไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกขนาด 6 ตันนะครับ กระบอกใหญ่นะครับ ดูแขนก็ได้นะครับเป็นกระบอก 6 ตันนะครับ นี่ครับแขนจะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถยกได้ถึงเป็น 10 ตันเลยนะครับ ตอนนี้คัสซีเราเป็นคัสซีรางน้ำหน้า 5 นะครับ เป็นตัวคัสซีนะครับ ครับคัสซีตรงนี้เป็นรางน้ำหน้า 3 นะครับ จะดามหัวดามท้ายให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับกระบอกใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนช่วงล่างเราก็จะดามให้แบบนี้นะครับ การหักการบิดนะครับ ตัวนี้เป็น ปั๊มนะครับ ปั๊ม ยอยปั่นนะครับเพลาตัน 2 นิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับหมุนได้ 180 องศานะครับ เราซับดามคอให้แบบนี้นะครับรอยหักรอยต่อนะครับ นี่กระบอกใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่สุดของทางร้านเลยนะครับ ขนาดความกว้างนะครับของตัวกระบะนะครับ 2 เมตรนะครับ ยาวที่ 4 เมตรนะครับคอกสูงที่1.40 เมตรนะครับ เปิดข้างได้นะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเชื่อมตายนะครับราวบนนะครับ เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เปิดได้แบบ2 step นะครับ เปิดครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็เปิดได้นะครับ เปิดได้ทีละครึ่งนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีแดงนะครับ ด้านในเป็นสีเขียวนะครับ แต่ลูกค้าให้ติดลายด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเดินทางไปติดลายนะครับ นี่ครับกระทะขอบ 16 ยาง 750 นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้านเราก็มีไฟ แถมไปให้นะครับ พร้อมสายนะครับ เดินสาย นี่ครับสายไฟนะครับ นี่บังฝุ่นนะครับ แล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับ ดูกระบอกนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ บรรทุกไปเลยครับไม่ต้องห่วง ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะไปเจอกันทีตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ
รถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านห้วยยางดงค่ะ ตำบลโคกเครือ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า คันนี้จะเป็นขนาดตามสั่งนะคะกว้างอยู่ที่ 2 เมตรจ้า ยาวอยู่ที่ 4 เมตร สูงอยู่ที่เมตร 40จ้า คันนี้จะเป็นรุ่นกระบอกดำ 6 ตันจ้าแกน 70 มิล คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ 8-10 ตันค่ะ จะใส่รางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีแดงจ้าด้านในเป็นกระบะสีเขียวแล้วก็ลูกค้าให้ใส่ลายให้พร้อมจ้า เอามาใส่กับตัว L50 ค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 062 341 7441 จ้า อันนี้เป็นองศาการดัมนะคะ ฝาท้ายจะเป็นสองระบบค่ะ ระบบแรกก็ตามคลิปนะคะ เปิดปิดเองแบบปากนกแก้วค่ะ ระบบที่ 2 ก็จะเปิดลงด้านล่างเหมือนตัวรุ่นธรรมดาทั่วไปค่ะ คันนี้จะเป็นเพลา 6 ล้อ 110 แรงค่ะ เป็นกระทะขอบ 16 ค่ะ เป็นยางเบอร์ 750 จ้า อันนี้ฝาข้างก็จะเป็นการดีไซน์ของช่างบอยนะคะ รุ่นยาว 4 เมตรก็จะเป็นแบบสองพักจ้า บ่แม่นค่ะ สองช่องกะ ราวด้านบนนี่ก็เชื่อมตายเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าต้องการความยาวอยู่ที่ เอ้ย ความสูงอยู่ที่เมตร 40 จ้า บ่แม่นความยาว เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวให้เบิ่งค่ะ คันนี้ก็จะแบกไปเลยค่ะ 10 ตัน เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวด้านข้างให้เบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นว่าฝาข้างแบบหยัง แบบสองช่องอะ ยาว 4 เมตร อันนี้ก็จะดีสำหรับลูกค้าค่ะ คือเวลาเขาเปิดมันก็จะเปิดทีละอันเนาะ มันก็จะบ่หนักไหมจ้ะ นี่ ใช้งานง่ายๆไปเลยค่ะ ดีไซน์ออกแบบมาให้โดยเฉพาะรุ่นยาว 4 เมตรจ้า คันนี้จะเป็นรุ่นกระบอกดัม 6 ตันนะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ 150,000 บาท อันนี้ก็จะดูแล 1 ปีจ้า ถ้าเกิดหลัง 1 ปีก็ถ้ามีปัญหาหยังก็สามารถโทรหาได้คือเก่า นี่ค่ะ ฝาท้ายระบบที่ 2 ก็ตามคลิปที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อค่ะ เปิดลงด้านล่างแบบนี้ อันนี้ก็จะเสริมดามให้แข็งๆเลยเด้อค่ะ เอามาใส่กับตัว 50 แรงจ้ะ คันนี้ก็จะเหมาะกับ 50 แรงขึ้นไปเด้อค่ะ ต่อคันนี้ก็จะเป็นรุ่นไฮดรอลิกคือกันค่ะ จะเป็นกระบอกดัม รุ่นกระบอกดัม 4 ตันค่ะ รุ่นแบกอยู่ที่ 6 ตันจ้ะ จะส่งลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นจ้า กะคงความดีไซน์หมวกบันไดให้ลูกค้าคือเก่าล่ะค่ะ มีกล่องเครื่องมือจ้า อันนี้กะงานแข็งแรง งานมาตรฐานคือเก่าจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า